ใช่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 ค่ะใช่ที่ไม่รู้ จำเป็นไหมคะหรือไม่ หรือว่ายังไง
กว้าง
กว้างยี่สิบ
สามสิบ
สามสิบ
กว้างสามสิบ
กว้างสามสิบ
อ่าอีกด้านหนึ่ง
สิบ อีกด้านหนึงเท่าไหร่
ก็โดยประมาณก็สามสิบ สาม สี่สี่สี่เซน
สี่
สี่เออ อืมสี่เซน
อ่ะสี่เซน
ส่งส่งองค์มาส่งองค์
ครับก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของเรา ได้ เจอนะครับ เต่าทะเลขึ้นมาวางไข่คาดว่าน่าจะเป็นเต่าเต่าตนุอีกตัวหนึ่งนะครับ มาวางไข่บริเวณ เกาะอาดังนะครับ แล้วก็ เนื่องจากว่าตรงจุดที่เต่าวางไข่เนี่ยมันอยู่ในจุดที่น้ำทะเลท่วมสูง ซึ่งตรงเนี้ย มันจะไม่ไม่ปลอดภัยสำหรับไข่เต่านะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยได้ทำการย้ายไข่เต่าจาก จากจุด เดิมนะครับ ไว้อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่ปลอดภัยกว่านะครับ เพื่อทางนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ นะครับให้ให้เต่าทะเลเนี่ยได้ขยายพันธุ์นะครับ ก็เราก็ได้ทำการย้ายหลุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็รอ เวลานะครับอีกประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบวันนะครับ ก็เต่าก็จะฟักออกมาแล้วก็กลับคืนสู่ทะเลนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ